ครับสวัสดีครับทุกท่านครับก็กลับมานะพบกันเป็นประจำนะทางช่อง AHi Channel Good Luck นะฮะถือว่าเป็นช่องที่ผมนำสาระ ทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจตุรงคโชคเบญจรงคธาตุเนี่ยมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมันจะเห็นความสำเร็จส่องดาวให้เห็นเป็นเศรษฐีกันเลยจริงๆ ตามหลักโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยนะอันนี้เราก็มาตามหลักนี้เลยนะเพราะว่าหลักการของเราคือใช้วิชาโหราศาสตร์ทั้งหมดนะวิชาที่ท่านเรียนไปแล้วก็ตามหรือที่ท่านยังจะเรียนต่อก็ตามนะก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้โหราศาสตร์นี่เป็นอะไรวิชาที่เราสามารถที่เรียนรู้ได้ไงก็เรียกว่าโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวย คัมภีร์รวยโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยนะอ่าเราเปิดสอนอยู่แล้วนะท่านใดที่อยากจะเรียนรู้ก็สอนอยู่แล้วหลายๆวิชาที่ผมนำมามันมีทั้งหมดคือสี่คัมภีร์รวยไง นะแต่ว่าวิชาเบื้องต้นที่ท่านสามารถเรียนแล้วก็นำไปใช้ได้เลยเนี่ยนะแล้วก็สามารถที่จะเรียนง่ายเข้าใจไวและได้ตังเร็วเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนได้เลยสี่ชุดวิชาที่ผมทำเอาไว้ อ่าก็จะเป็นวิชา แอล ดี นะ เมื่อวานต้องขออภัยสมาชิกด้วยเพราะว่าใบเขียวเนี่ยจริงผมก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วล่ะบังเอิญมันมีภารกิจก็เลยไม่ได้ส่งไม่ทันนะครับว่าจริงๆอ่าแต่ว่าทำไว้เรียบร้อยแล้วมาส่งไม่ทันนะอ่าแต่ว่าวันนี้ใบเขียวได้จะส่งให้แต่ว่าได้พยายามทำหน่อยนะมีภารกิจเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามทำแล้วจะส่งให้นะเพราะว่าวันนี้ที่จริงเราก็เน้นไปในแดดร่มลมตกอะนะแดดร่มลมตกส่วนท่านใดที่จะไปเช้าๆอะไรต่างๆนานาผมก็พยายามที่จะเซตเวลาอยู่แล้วจะมาพูดคุยกับท่านนะอาจจะเริ่มต้นได้ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งอยากให้เริ่มต้นตั้งแต่เก้าโมงครึ่งเป็นต้นไปในเรื่องของหุ้นนะตลาดหุ้นนะ ที เอ็ม ไอ นะก็วันนั้นขึ้นได้ตัวอย่างให้ท่านดูแล้วแต่ว่าตรงนี้ท่านต้องเข้าไปดูในช่องอ่า ที เอ็ม ไอ นะเป็นสมาชิกเข้าไปแล้วสามารถที่จะดูได้ อ่าถ้าจะดูตัวอย่างก็ไปดูที่ผมขึ้นให้ดูแล้วนะส่วนท่านใดที่ไม่อยากรอไม่อยากอะไรต่างๆก็สามารถเรียนรู้ได้พอเรียนปุ๊บท่านก็จะทำได้อย่างนั้นเลยนะวันนี้ก็จะมีให้ดูนะวันนี้ก็จะมีให้ดูแต่ว่าเราจะเจอทันรอบไหนกันแล้วแต่จะขึ้นให้ดูในอ่า ที เอ็ม ไอ หรือว่า Executive Channel นะท่านใดที่เป็นสมาชิกก็รอนิดหนึ่งนะส่วนตรงนี้เราก็เอาอ่าธรรมดามาพูดให้ท่านได้ติดตามอ่าอ่าฟังกันไปก่อนนะก็คือติดตามฟังไปก่อนนะอ้าวมาดูวันนี้เลยนะวันนี้เป็นวันจันทร์ครับ อ่าวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะถือว่าเป็นวันใกล้ๆจะสิ้นเดือนอ่ากันยาแล้วนะเดือนตุลาก็จะเข้าสู่เทศกาลแห่งการออกพรรษาแล้วก็ทอดกฐินด้วยนะทำบุญ อ่าก็เรียกว่าทำบุญใหญ่ก็เรียกคนว่าทำบุญใหญ่ทำบุญกฐินทำบุญใหญ่แต่ละวัดแต่ละวัดอะไรต่างๆท่านก็จะมาโปรโมทกันทำบุญใหญ่โอ้วัดนี้ได้เงินเท่าไหร่โอ้วัดนู้นได้เงินเท่าไหร่โอ้ <laughs> เป็นไงล่ะเงินมันเยอะพอเงินมันเยอะมันก็ทำให้เกิดกิเลสนะใครจะเชื่อว่าโอ้โห อย่างพระท่านที่ทำมากี่ปีทำความดีมากี่ปีเกี่ยวกับอะไรอะโรคเอดส์ใช่ไหมก็ยังมาเป็นปัญหาอย่างนี้เพราะเงินมันเยอะไงครับพอเงินมันเยอะมันก็จะทำให้ตัวเราเองถ้าเกิดใช้เงินไม่เป็นน่ะอะไรต่างๆนานามันก็จะทำให้รู้สึกไม่ลดละเลิกได้ไงจริงๆอ่าความเป็นพระเรามันต้องไปสู่การลดเลิกละไงใช่ไหมเออเดี๋ยวเราพูดไปเดี๋ยวเราก็ <laughs> เข้าทำเข้าวัดอีก <laughs> ยังยัง ยังไม่เข้า <laughs> เอออยู่ข้างนอกไปก่อน <laughs> ตอนนี้วัดวุ่นวายเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาวัดวุ่นวายก็มานะก็ว่าไปตามนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ว่าแนวทางของอ่าทางเรานะแนวแนวทางของเราโลกียะเนี่ย แนวทางของโลกโลกแบบเราเนี่ยโลกียะจะต้องทำมาหากินอ่ามีภาระรับผิดชอบอะไรต่างๆนานาเนี่ยยังไม่สู่ไปโลกุตระเนี่ยเราก็ต้องทำมาหากินแบบเรานี่แหละอันนี้ไม่ว่ากันอันนี้แล้วแต่วิธีการแต่ของเราก็มีแนวทางหาเงินจากดวงดาวไง นะการที่หาเงินจากดวงดาวได้เราก็ต้องอาศึกษาเรียนรู้นั่นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดใช่ไหมล่ะเพราะการเรียนรู้เข้าใจอะไรมันลึกซึ้งเราก็สามารถที่จะเข้าใจได้ไงเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะอย่างวันนี้ก็ค่ำๆนะผมว่าวันนี้ค่ำๆนะประมาณสัก ทุ่มหนึ่งแหละเอาทุ่มหนึ่งแหละนะเข้าไปพูดคุยกันในเรื่องของลาวด้วยนะจะไปพูดถึงลาวแล้วคราวที่แล้วลาวแตกสามตัวทำไงวันนี้เราแตกสามตัวทำไง แอล ดี ของเราเป็นไงแต่ว่าในนี้ผมก็จะมาให้ดูก่อนเบื้องต้นอยู่แล้วนะแต่ว่าการวิเคราะห์เจาะลึกไม่ว่าจะเป็นวิชาเอา แอล ดี มาใช้เอาตัว เอ็ม โอ ยู มาใช้เอาตัว ที อาร์ ดี อาร์ ที มาใช้เอาตัวอ่าตัว อาร์ เอส มาใช้แล้วแล้วก็ตัว ซิมมาใช้เนี่ยเราจะใช้ยังไงเพื่อให้มันแมทกันแล้วก็ทำให้สามตัวแตกได้สี่ตัวได้สามตัวแตกนี่ถือว่าสุดยอดมากนะเพราะฉะนั้นเราก็เข้าไปพูดคุยกันในช่องทางท่านก็สามารถเข้าไปฟังได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนท่านใดที่สมัครไว้แล้วก็สามารถแจ้งรายละเอียดมาได้เหมือนกันนะ ตามนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ท่านจะต้องเข้าไปเรียนก็ที่จะไปร่วมกันก็คือวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ เราก็จะไปจิบกาแฟกันนะงานจิบกาแฟแต่เปลี่ยนสถานที่เล็กน้อยนะเราเปลี่ยนสถานขอเปลี่ยนสถานที่เล็กน้อยอ่าแล้วก็เพื่อความสะดวกของท่านด้วยเพื่อความสบายใจของท่านด้วยเพื่ออ่าเป็นความรู้สึกที่ดีๆของสมาชิกด้วยส่วนหนึ่งนะเราจะได้ไปหยิบล้านกันวันนั้นแหละหยิบแสนหยิบล้านแล้วก็วิชาที่ผมจะนำไปสอนนี่ถือว่าเข้ามาใหม่ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ยู ก็ตาม ดี อาร์ ที ก็ตามแล้วก็เป็นวิชาอีกอันหนึ่งที่ยังไม่เปิดเผยนะยังไม่เปิดเผยแต่ก็จะเป็นวิชาใหม่สุดเอี่ยมที่จะเอาไปสอนท่านอ่าที่จะไปบอกให้ท่านได้รับรู้นะไปพูดคุยกันได้รับรู้แล้วเอามาใช้เปิดประโยชน์หาเงินอ่าอ่าให้เรามีโอกาสได้หยิบเงินแสนเงินล้านได้ยังไงเนี่ยก็วันที่สิบเก้าตุลาคมนะก็สามารถสมัครไปได้นะอ่ามันได้ก็มีจำกัดอยู่นะประมาณสักแปดท่านอ่ะแปดท่านแปดท่านแต่ว่าตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณประมาณสี่นะประมาณสี่นะหรือจะเต็มเราก็ไม่รู้แหละแต่ว่าถ้าเกิดทางอ่าโน่นอ่าคุณฟ้าบุรฟ้าบุรพามาก็โอเคจะเต็มมาดีนะตรงเนี้ยก็ว่าไปตามนั้นนะ อันนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะแต่ว่าเราก็ถือว่าสะดวกสบายมากนะที่ตรงนี้สะดวกสบายมากผมไปก็ไปเซตอ่าไปเซตอ่าเวลาไปเซตสถานที่มาเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้ประมาณนั้นนะอ้าววันนี้ก็มาเป็นแบบนี้ไปก่อนนะมาให้ท่านเห็นแบบนี้ไปก่อนอ้าวกลับมาดูวันนี้เลยแล้วกันเนาะ ส่วนตัว ซี โอ ส่วนอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าให้ท่านไปดูในช่อง อ่า Executive Channel หรือ ที เอ็ม ไอ แล้วกันนะไอตัวแบบนั้นนะนะผมจะเอาแบบนี้แบบเดิมแล้วขึ้นมาให้ท่านดูแล้วกันนะแบบเดิมขึ้นมาให้ท่านดูแล้วกันถ้ามีเวลาก็จะเอาแบบเดิมอย่างนี้แหละก็จะทำให้ท่านดูนอกจากวันไหนที่เราไม่มีเวลาก็จะเอาแบบอ่าโดนมาให้ท่านดูนะท่านก็ดูชอบแบบนี้ท่านชอบแบบนี้แต่ว่าแบบนี้จะไม่มีตัว ซี โอ นะตัว ซี โอ นี่โอ้โหตามรอบตามจังหวะท่านอยากพิสูจน์ได้ท่านก็ไปดูวันที่ผมขึ้นอ่ะมีวันนั้นมาขึ้นให้เต็มๆเหมือนกันนะโอ้โหสุดยอดเหมือนกันนะวันนั้นแต่ละรอบแต่ละจังหวะมาแต่ว่าสมาชิกเท่านั้นที่จะได้เห็นวันนั้นนะครับ มันก็มีบางวันอยู่ที่เราขึ้นให้ท่านก็ไปลองไล่ดูว่ามันมาตามนั้นหรือเปล่าตามรอบตามจังหวะหรือเปล่านะจริงๆถ้าเราไปตามรอบตามจังหวะจริงๆเราก็จะมีตั้งแต่เช้าใช่ไหมอ่าหกโมงสี่สิบห้า เจ็ดโมงสี่สิบห้า แปดโมงครึ่งนะเก้าโมงครึ่ง เก้าโมงครึ่งเนี่ยระยะช่วงเก้าโมงครึ่งเนี่ยก็จะมีเยอะนะเก้าโมงครึ่ง สิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ยก็จะมีเยอะแยะแล้วก็ไปสู่ช่วงอ่าสิบโมง สิบโมงครึ่งใช่ไหมเก้าโมงครึ่ง สิบโมงครึ่งเนี่ยจะเป็นตลาดหุ้นแล้วแล้วก็ไปตัว สิบเอ็ดโมงห้านาทีก็จะเป็นตลาดหุ้นแล้ว สิบเอ็ดโมงครึ่งก็มีนะและเที่ยงแล้วก็อ่าเที่ยงครึ่งก็มีแล้วก็เที่ยงครึ่งนี่จะมีทั้งตลาดหุ้นแล้วก็จะมีตลาดทั่วไปแล้วก็จะไปในช่วงจังหวะอ่าเที่ยงไปแล้วก็จะมีช่วงบ่ายใช่ไหมบ่ายครึ่งนะอ่าบ่ายครึ่งนี่ก็จะเป็นตลาดหุ้นแหละใช่ไหมบ่ายครึ่งบ่ายสองก็จะเป็นตลาดหุ้นแล้วก็พอบ่ายสองเสร็จก็จะมีนะบ่ายอ่าบ่ายสามห้านาทีบ่ายสามสี่สิบห้าแล้วก็บ่ายบ่ายสี่ครึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ห้าห้าครึ่งอ่าสิบเจ็ดครึ่งสิบแปดครึ่งสิบเก้าครึ่งแล้วก็ไปที่สิบสองครึ่งนะหลังจากนั้นก็จะมีระยะอยู่ที่ประมาณอ่าอ่ายี่สิบยี่สิบยี่สิบสิบห้าวันนี้นะยี่สิบครึ่งก็มียี่สิบสิบห้าก็มียี่สิบอ่าสามสิบก็มีอย่างเงี้ยจากไปสามสิบก็จะมียี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ครึ่งแล้วก็จะไปจบที่ยี่สิบห้าสามสิบนะอันนี้คือแล้วก็ไปปิดจ็อบเอาตอนสี่ทุ่มห้าห้าสิบสี่ทุ่มห้าสิบนี่ก็จะเป็นตลาดหุ้นแล้วก็จะไปที่อ่าห้าทุ่มครึ่งแล้วก็จะจบที่รายการก็สามทุ่มตีสามนะเนี่ยคือทุกรายการแหละถ้าท่านเรียนไม่ว่าจะไปเรียน แอล ดี ไปก็ตามเรียน ซี โอ ไปก็ตามเรียนในเรื่องของ อาร์ ที ดี ไปก็ตาม เอ็ม โอ ยู ไปก็ตามแล้วก็เรียนเรื่องของอ่าตัว แอล ดี สำคัญแล้วก็ ตัวยามิไทม์คือตัวสิบสาม สิบห้าภูมิตาทิพย์สองดาวท่านก็สามารถทำได้ทุกรอบ แอล ดี ได้ทุกรอบ แอล ดี ต้องทำทุกรอบนะ แอล ดี มันไม่ใช่เป็นตัวจุดตายตัวมันเป็นขึ้นอยู่กับ การผูกดวงวางลัคนาด้วยมันจะต้องหาจุดนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ แอล ดี ต้องหาต้องทำต้องเรียนนะอันนี้ต้องเรียนนะยอมรับต้องเรียนนะ ไม่มีเลขตายตัวแต่ว่าถ้าต้องเรียนเรียนแล้วมันจะได้เองนะมันจะเป็นธรรมชาติที่สุด real time ที่สุดนะเอากลับมาดูวันนี้ยี่สิบที่จริงมันต้องเป็นยี่สิบเก้านะไม่ใช่ยี่สิบแปดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นยี่สิบเก้านะยี่สิบเก้านะครับไม่ใช่ยี่สิบแปดนะผมไม่ได้เปลี่ยนที่เดี๋ยวเขามาเปลี่ยนวันที่ตรงนี้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ากันยานะครับยี่สิบเก้ากันยานะไม่ใช่ยี่สิบแปดนะหรือจะมายี่สิบแปด อันนี้จะเป็นยี่สิบเก้ากันยาครับยี่สิบเก้ากันยาคือวันนี้เลยแหละนะเราก็มาดูตรงนี้สาย relate มันเนี่ย relate เราจะเจอ แอล ดี อยู่ที่หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สองนี่ก็ถือว่าสำคัญนะด้วยเนี่ย แอล ดี นี่เลยถ้าก็ไปพิจารณาดูว่าจะมาหรือเปล่าผมว่ามาแน่นอนนะหนึ่งสี่สองแต่ว่าวันนี้ แอล ดี เนี่ยเราก็ต้องใช้ใช้ใช้ความรู้มากนิดหนึ่งนะอ่ามันมีทั้งอ่ามันมีทั้งหนึ่งสี่สามหรือหนึ่งสี่สองหรือท่านจะเอาหนึ่งมันเยอะอ่ะวันนี้แต่ว่าผมคัดจับมาให้ท่านแล้วก็หนึ่งหนึ่งสี่สองครับ อ่าบางทีอาจจะเป็นหกหนึ่งสองก็ได้อย่างเงี้ยมันมันมีหลายช่องทางอยู่แต่ว่าแต่ว่าหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นตัวหลักเป็นแกนก็เรียกเป็นแกนนะแต่ว่าผมคัดมาให้ท่านเป็นหนึ่งสี่สองครับนะอันนี้คือ แอล ดี นะเราเจอตัวเมิดคือหกใช่ไหมล่ะเจอตัวเมิดคือหกถ้าก็ไม่มีอะไรท่านก็ไปใส่หกสองหกหนึ่งหกสี่เงี้ยแค่นี้ก็พอนะหกสองหกหนึ่งหกสี่ถ้าไปอยู่ตัวยัมมี่ไทม์หกหนึ่งสองก็เจอหกหนึ่งสองใช่ไหมแล้วตัวสิบสองเมตรเจ็ดหกแปดศูนย์เจอหกก็ยึดหกได้ใช่ไหมแต่ตัว relate เขายิงเจอหกเจอหนึ่งเจอสี่เจอสามเจอศูนย์เจอเก้าใช่ไหมแล้วก็เจอหกอยู่ดีนี่แหละก็เจอหกครับถ้าไปยิงตามนี้ก็หกหนึ่งนะหกหนึ่งแล้วหกสี่หกสามหกศูนย์หกเก้าอย่างนี้ก็ยิงประมาณนี้หกหนึ่งก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้ส่วนที่สาย relate ส่วนสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบแล้วก็สายเจาะสายเจาะอันนี้สายเจาะเลยนะเจาะท่านก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละถ้าก็เจอตรงนี้นะ วันนี้ดาว move ที่สำคัญนะผมไม่เคยพูดสักทีนะดาว move เนี่ยวันเดี๋ยววันที่สิบเก้าผมจะพูดถึงดาวดาว move ให้ท่านเขาเรียกวิชาดาวขยับวิชาดาวขยับนี่ก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะนะวิชาดาวขยับนี่ถือว่าสุดยอดมากๆใครเรียนรู้วิชาดาวขยับนี่ชัดเจนมากนะวิชาดาวขยับเนี่ยดาวขยับเนี่ยมันจะมีแรงครับเรียกดาวขยับมันจะมีแรงเหมือนนกอ่ะเหมือนนกเวลาเขาจะเขาจะบินอ่ะเขาก็ต้องขย่มคอนก็เพื่อถีบตัวออกไปเหมือนนักว่ายน้ำเหมือนกันเวลาจะออกตัวต้องใช้ขาถีบออกไป พุ่งได้ไกลที่สุดเท่าไหร่คือมีโอกาสชนะมากที่สุดเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันตัว ตัวที่บอกว่าวิชาดาวขยับเนี่ยถือว่าสุดยอดมากวิชาดาวขยับเนี่ยสุดยอดมากนะอันนี้เป็นวิชาใหม่สุดสุด สุดยอดมากนะจะเอาไปสอนในพูดในวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดด้วยงานจิบกาแฟนะอันวิชาดาวขยับนี่ถือว่าสุดยอดมากๆอันนี้มันจะไปแมทกับตัว วิชาดาวขยับนี่มันจะมันจะคล้ายๆกับมันเป็นเหมือนดาวพร้อมทำงานอะดาวพร้อมทำงานถ้าเมื่อถ้ามันไปเจอตัว แอล ดี ก็ตามไปเจออะไรก็ตามเนี่ยมันทำงานแน่นอนเนี่ยก็เรียกดาวพร้อมทำงานก็เรียกดาวพร้อมทำงานดาวพร้อมทำงานเหมือนนกมันพร้อมจะบินออกจากคอนเนี่ยเหมือนกันนะลักษณะตรงนี้วิชาดาวขยับนี่ถือว่าสุดยอดมากแต่ตรงนี้เราก็เจอตรงนี้เจอหกกับหนึ่งใช่ไหมหกกับหนึ่งทำเราได้ตังค์นะหกกับหนึ่งทำเราได้ตังค์โอเดสวันนี้เราจะเจออยู่ที่โอเดสนะโอเดสนี่เราจะเจออยู่ที่เดี๋ยวดูเราจะเจออยู่ที่เก้ากับศูนย์ นะอาร์ไอเอสเราเจอสี่กับห้าถ้าก็จัดไปตามนี้ผมก็วางไว้ตามนี้หนึ่งห้าหนึ่งหก อ่าหกสี่ก็อยู่ที่ประมาณนี้หนึ่งห้าหนึ่งหกหกสี่ที่จริงแล้ว หนึ่งหกก็จัดได้นะหรือถ้าอาจจะเป็นหนึ่งห้าหรือว่าจะเป็นหกห้าก็ได้หกห้าหกสี่อย่างนี้ก็ได้ตัวนี้นะหกห้าหกสี่เนี่ยแต่ว่าผมเอาหกหนึ่งมานะแล้วก็หกกับหนึ่งทำอะไรได้ตังค์ตัวนี้ก็วางห้าหนึ่งแปดแล้วก็สี่หกแปดคิดอะไรไม่ออกวันนี้เอาแปดวางนะครับจัดไปตามนั้นวันจันทร์คิดอะไรไม่ออกเอาแปดวางไปก่อนนะครับตามหลักไปเลยแปดได้ยิงอาจจะยิงได้ถึงลาวอันนี้คือสายวิเคราะห์เจาะจากระบบสายหวานยาวหวานยาวในท่านได้ตังค์แน่นอนแล้ว ดี เจ อาร์ เราเจอหกกับเจ็ดใช่ไหมล่ะ ดี เจ อาร์ เราเจอหกกับเจ็ดอันนี้เป็นรายละเอียดการเรียนรู้ทั้งหมดนะ อันนี้คือเวลาเข้าไปเรียนแล้วท่านถามได้ตัวนี้มาต่างๆนานาเวลาท่านไปวันที่สิบเก้านะครับท่านก็จะถามได้ T นี่คืออะไร A จะ R R J คืออะไร P T คืออะไร M ทู D I เก้า R M D A R แล้วก็ J Y D K A W K L N V R L W R S แล้วก็ R L แล้วก็ M O U นะ M O V ไม่ใช่ M O U ครับ M O V อันนี้สำคัญนะ M O V เนี่ย อ่า M O V นี่ถือว่าสำคัญมากๆใครเรียนรู้ก็ถือว่าสำคัญนั่นจะเป็นจุดต่างๆของดวงดาวทั้งหมดนะถ้าเรียนรู้ตรงนี้ท่านก็สามารถวิเคราะห์ได้แต่ว่าสายวันยาวก็จัดไปตามนี้อยากได้สายวันสั้นท่านก็เอาตัว ซี โอ มาวางหรือ แอล ดี ก็ได้นะอย่างอย่างเนี้ยเราเอา แอล ดี มาเนี่ย แอล ดี มีอะไรหนึ่งสองหกใช่ไหมล่ะ หนึ่งสองหกเนี่ยหรือหนึ่งสองหกหรือจะเอาหนึ่งวันนี้มันจะเยอะหน่อยนะแต่ในนั้นจะเป็นหนึ่งสองสี่หรือหนึ่งสองสี่หรืออ่ะเดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อนให้มันแมทกันแล้วกัน อ่าอันนี้มันจะเป็นตัวหนึ่งสี่สองครับหนึ่งสี่สองก็ตรงนี้ถ้าก็เอามาเป็นหนึ่งสี่สองก็ได้ ไม่ต้องเอาหนึ่งสองหก หนึ่งสี่สองก็ได้นะหนึ่งหกก็ได้หกเป็นตัวเขาอยู่แล้วหนึ่งเป็นตัวจุดจุดดาวก็แล้วท่านจะเอาก็มาก็ได้ไม่มาก็ได้แต่บางทีจุดจุดดาวก็เป็นตัวที่มาได้แต่ถ้านอกเหนือจากนั้นก็เป็นหนึ่งสองสี่ครับหนึ่งสองสี่ท่านก็ดูที่มีมันก็ติดหนึ่งกับสองใช่ไหมล่ะใน แอล ดี ท่านก็มาวางมันก็จะได้ได้สายหวานสั้นได้พอดีแต่ว่าตามระบบไม่มีอะไรนะหนึ่งห้าหกห้า หนึ่งสี่หกสี่ก็อยู่ที่ประมาณนี้แล้วก็เจ็ดหนึ่งสี่แล้วก็แปดห้าหนึ่งหรือถ้าจะแปดหนึ่งสี่ก็ได้นะที่อะไรไม่ออกแปดวางนะครับได้ตัวใดตัวหนึ่งมาก็แปดวางไปก็ได้ก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้อันนี้คือสายวิเคราะห์เจาะจระบบสายหวานยาวของฮานอยวันสปาดานังอ่ะไปดูลาวกันครับไปดูลาวกันนะส่วนตัว ซี โอ อ่าท่านไปติดตามได้ทางช่อง Executive Channel นะตัว ซี โอ นะไปติดตามได้ทางช่องนู้นแล้วก็ตัวที่เป็นอ่า เอ็ม โอ ยู ด้วยอะไรต่างๆนานาผมจะขึ้นถึงช่องนั้นอย่างเดียวละนะก็ช่องนี้พาไปตามเหมือนเดิมก่อนนะครับอันนี้ไปลาวครับไปลาวท่านก็ไปดูสายรีเลทลาวใช่ไหมสายรีเลทลาวเราก็เจอตรงนี้วันนี้เป็นวันวันจันทร์นะไอซิมลาวก็จะเจ็ดหกห้าแปด เจ็ดหกห้าแปดนะคราวที่แล้วก็นี่แหละสามตัวแตกแต่ แอล ดี ด้วยนะหนึ่งสองสี่เหมือนกัน แอล ดี เราได้หนึ่งสองสี่เหมือนกันเลยเออ แอล ดี มันได้หนึ่งสองสี่เหมือนกันนะแต่ตัวหลักเขาคือสามใช่ไหมตัวตัวจุดจุดดาวเขาคือสามไงแต่เอาตัว แอล ดี เขาจะได้จริงๆก็คือได้หนึ่งสามสองว่าตามหลักนี้ก็ได้แต่ว่านี่ผมเอาเป็นหนึ่งสองสี่ครับ เอาหนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสี่เอ๊ะจริงๆมันต้องเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสี่ไม่ได้นะเพราะมันมันเป็นสามจุดดาวมันได้สามครับมันต้องเป็นหนึ่งสามสองนะหนึ่งสามสองนะ หนึ่งสองสี่เนี่ยมันเป็นของฮานอยแล้วอันนี้จะเป็นหนึ่งสามสองครับ นะ อ่าการการเวลาเวลาเรา แอล ดี มันจะยากนิดหนึ่งคือจะต้องเรียนนิดหนึ่งว่าเวลามันมีมันมีดาวหลายดวงอ่ะท่านจะตัดสินใจเอาตัวไหนอันนี้ก็ต้องมีวิธีการอยู่นะอันนี้มีวิธีการอยู่ อย่างวันนี้จริงๆแล้วเราเจอจุดอยู่ดาวคือสามใช่ไหมถ้าเอาหนึ่งก็ได้หนึ่งกับสามน่ะเป็นตัวตั้งไว้ก่อนหนึ่งเป็นตัวตั้งไว้ก่อนมันอยู่ข้างหลังไงแต่เดินหน้าไปมีสองเดินหน้าหลังไปมีสามไงเพราะตัวเดินหน้าจริงๆเขาไม่มีคือสามอยู่แล้วใช่ไหมคือเขาเป็นสามอยู่แล้วเพราะนั้นเขาเป็นสามเขาตัวเขาเองอยู่แล้วไงอ่าตัวเขาเองอยู่แล้วท่านจะเอามาแล้วก็จุดอยู่ดาวเขาเป็นสามอยู่แล้วท่านจะเอามาไหมล่ะถ้าท่านไม่เอาตัวสามมามันก็จะมีหนึ่ง อ่ามีหนึ่งมีสองมีหกครับเออตรงนี้จริงๆวิเคราะห์จริงๆแล้วเป็นหนึ่งหนึ่งสองหกนะถ้าเกิดเราไม่เอาไม่เอาสามมาใช่ไหมก็ต้องเป็นหนึ่งสองหกสี่นี่มันจะไม่ใช่ละสี่นี่จะเป็นของฮานอยสปาก็ต้องเป็นหนึ่งสองหกเนี่ยครับเนี่ยวิธีการก็จะเป็นลักษณะเนี้ยเป็นหนึ่งสองหกนะ ตัวสามเนี่ยก็ถือเป็นตัวเขาเองอยู่แล้วครับเขาเรียกเป็นตัวจุดอยู่ดาวสามเนี่ยเป็นตัวจุดอยู่ดาวถ้าท่านไม่เอาตัวจุดอยู่ดาวมันก็จะเป็นหนึ่งสองหกนะอันนี้ของเรานะครับจะต่างจากของฮานอยสปาดานังนิดนึงนะอ่าเนี่ยครับเนี่ยครับก็จะเป็นอย่างนี้นะอันนี้ก็วิธีการวิธีการนะทีนี้ว่าระหว่างระหว่างตัวหนึ่งตัวหกตัวสองเนี่ยตัวหนึ่งมันจะเป็นตัวเด่นกว่านะเพราะว่ามันอยู่ใกล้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 สามมันอยู่ใกล้สามแต่ว่าหกกับสองเนี่ยเป็นตัวสำรอง นะเป็นตัวสำรองก็ประมาณนั้นนะส่วนตัว พี ดับเบิลยู เอส เราจะได้ห้าเจ็ดสี่หก ห้าเจ็ดสี่หกเราเจอหกนะเจอหกก็เจอตรงนี้ แอล ดี ด้วยเหมือนกันเจอหก แอล ดี ถ้าก็มาดูสายรีเลย์เราเจอหกด้วยเหมือนกันนะก็หก หก สี่ หก สาม หก ศูนย์ หก เก้าอย่างนี้ยิงนี้ก็ได้เลยนะหรือถ้าไม่มีหกไปยิงกับซิมหกนี่เป็นซิมอยู่แล้วใช่ไหมอ่าเนี่ยสายรีเลย์ก็ต้องดูอย่างนี้แหละตัว แอล ดี ก็ต้องเรียนผมถึงบอกว่า แอล ดี ต้องเรียนนะแต่ถ้าเกิดมันมีแค่สองตัวมันไม่มีอะไรพลิกแพลงเนี่ยมันจะง่ายแต่ถ้ามันมีอย่างนี้ปุ๊บมันจะค่อนข้างที่จะต้องใช้ความรู้นิดหนึ่งนะความรู้นิดหนึ่งอ่าไม่ถึงกับยากอะไรแต่ถ้าใดที่มีเซนส์ดีๆท่านก็สามารถดึงได้ดีนะดึงได้ดีเพราะว่าอ่ามันมีสามมีหนึ่งมีหกมีสองเนี่ยมันมีสี่ตัวนะแต่ท่านมีเซนส์ดีๆท่านอาจจะดึงได้แต่ผมเอาตามหลักวิชามาก่อนก็หนึ่งหกสองตัวสามนี่ถือว่าเป็นตัวอ่าเป็นตัวที่จะพร้อมที่จะมาอยู่แล้วไงแต่ว่า หนึ่งสองนี่เป็นตัว แอล ดี เขาโดยตรงนะโดยตรงแต่สามนี่ก็ถือว่าเป็นจุดหยุดดาวนะก็มาดูสายเจาะผมเจาะไว้หนึ่งห้าหกสี่หกหนึ่งนะของเรานี่ก็จัดไว้ตามนี้สี่หกแปดแล้วก็ห้าหนึ่งแปดครับอ่าห้าหนึ่งแปดที่จริงแล้วลาวเอ๊ะทำไมมันเจอตัวเนี้ย อ่าตัวนี้มันเจอห้าหนึ่งโอ้มันเจอหนึ่งนะ มันเจอหนึ่งครับวันนี้เจอหนึ่งอ่ะสายเจอหนึ่งครับลาวนี่เจอหนึ่งเลยเนี่ย นะเจอหนึ่งแต่ว่าตรงนี้ผมเอาเป็นหนึ่งหกสองนะ สามนี่ถือว่าให้เป็นตัวมาไว้ก่อนแล้วกันนะให้เป็นตัวมาไว้ก่อนแล้วก็เจอหนึ่งครับเจอหนึ่งก็ไม่มีอะไรถ้าเกตตามนี้ก็คือหนึ่งห้าหนึ่งหกหรือจะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าอย่างนี้ก็ได้นะหรือท่านเอาหนึ่งตัวนี้หนึ่งเป็น เอ อาร์ ด้วยนะครับหนึ่งเป็น อาร์ ท่านไปยิงกับตัว วี อาร์ วี อาร์ ของเราจะมีศูนย์หกสี่เก้าเยอะเหมือนกันนะศูนย์หกสี่ห้าก็หนึ่งศูนย์หนึ่งหกหนึ่งสี่หนึ่งห้าอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ R หนึ่งนี่เป็น เอ อาร์ ด้วยแล้วก็เป็นตัวเมิดด้วยใช่ไหมผมก็เลยวางไว้หนึ่งห้าหนึ่งหกนะยิงกับตัวอ่ายิงกับตัว A ยิงกับตัว วี อาร์ ไปเลยนะก็ห้าหนึ่งแปดแล้วก็สี่หกแปด แอล ดี ก็นี่แหละครับสองหนึ่งสองหกนะ แอล ดี นะก็จัดไปเจาะไว้ตามนี้ถ้าไปดูสายหวานยาวของเรา สายหวานยาวของเราเราก็เจอตรงนี้นะครับถ้าสายหวานยาวของเราท่านอยากได้สายหวานสั้นท่านก็เอาตัว ซี โอ มาตัดครับเอา ซี โอ มาตัดนะเอา ซี โอ มาตัดจะเหลือน้อยที่สุดหรือท่านเอาตัว วี อาร์ ก็ได้ศูนย์ ห้า สี่ หกเอาแต่เยอะนะศูนย์ ห้า สี่ หกเจอหมดเลยศูนย์ ห้า สี่ หกเจอหมดเลยครับก็เจอทั้งห้าเจอทั้งหกเจอทั้งสี่เจอหมดเลยครับเก้าหวานยาวตามลำดับเหมือนกันอันนี้วิเคราะห์จอจะระบบมีอะไรหนึ่งห้าหกห้าหนึ่งสี่หกสี่ เหมือนเดิมเหมือนแน่นอนสปาดานังนะแต่ตรงนี้ท่านเอา ซี โอ มาตัดก็จะเหลือน้อยแต่หรือท่านจะเอา ดี เจ อาร์ ก็ได้หกกับสี่ไง หกกับสี่มาตัดก็จะเจออะไรเนี่ยไม่เจอสี่ก็เจอหกเจอสี่เจอหกอยู่ถ้าก็ตัดไปก็จะเหลือน้อยสุดนะอ้าวจัดไปตามนั้นอ่าสายหวานยาวของเรานะสายหวานยาวของเราอ่าสายหวานยาวของเราอันนี้มันมันล้นล้นนิดหน่อยใช่ไหมท่านมองไม่เห็นตัวอ่า ดี เจ อาร์ อีกตัวนึงมันล้นล้นใช่ไหมเดี๋ยวมันล้นล้นเดี๋ยวผมขยับให้ท่านนิดหนึ่งก็ได้ ขยับให้ท่านนิดหนึ่งก็ได้จะได้ไม่ล้นมันขยับล้นล้นไปไง อ่า ดี เจ อาร์ ก็สำคัญนะ ดี เจ อาร์ เนี่ย ดี เจ อาร์ เนี่ยบางทีท่านก็ต้องพิจารณาดูเขามาบ่อยนะ ดี เจ อาร์ เนี่ยหกกับสี่ หกกับสี่ก็เป็นทั้ง วี อาร์ ด้วยนะหกเป็น วี อาร์ สี่เป็น วี อาร์ หนึ่งเป็น เอ อาร์ ก็หนึ่งหกหนึ่งสี่จัดง่ายๆก็ได้แปดหนึ่งหก แปดหนึ่งสี่เอาแปดมาใส่ไว้ก่อนนะวันจันทร์คิดอะไรไม่ออก แล้วก็ไปดูด้วยไปดูอ่าไปดูสูตรลาวไปดูหลักหน่วยลาวหลักหน่วยลาวเราจะได้อะไรห้าศูนย์เก้าสองสี่ ห้าศูนย์เก้าสองสี่เอ่อห้าศูนย์เก้าสองสี่เนี่ยถ้าถ้าเกิดตรงนี้ท่านไปเจอแปดเจ็ดหกห้าใช่ไหมแปดเจ็ดหกห้าเราเจอห้านะเจอห้าจะเป็นใจแยกกลุ่มตรงนี้เราเจอห้าครับถ้าห้ามาก็เป็นห้าเก้าห้าแปด แต่นี่ก็คือเน้นก็คือห้าเก้าห้าแปดถ้าแปดมาก็แปดห้านะเพราะว่าห้ามอยู่หลักหน่วยเหมือนตัวเดิมนะก็อ่าถ้าเกิดว่าห้าห้ามามันชนนะก็มีห้าเก้า ห้าเก้านี่ตรงๆนะห้าเก้าเก้าห้าได้เหมือนกันแต่ถ้าแปดห้าแล้วก็เป็นแปดห้าเลยนะครับเพราะว่าห้ามันยืนหลักหน่วยไงแต่ถ้าเกิดว่าห้าไม่มาล่ะห้าไม่มาก็มีเก้ากับศูนย์ นะเก้ากับศูนย์ท่านก็ยึดเก้าไว้ก่อนใช่ไหมเก้าตัวนี้ไว้ก่อนนะเก้าตัวนี้ไว้ก่อนเก้ายืนหลักหน่วยด้วยใช่ไหมอ่าเก้ายืนหลักหน่วยแล้วก็จัดไปตามนี้เลยติดเก้าก็วางเก้าหลักหน่วยได้เลยครับเอาตัวนี้ไปวางได้เลยเก้าหลักหน่วยได้เลยเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสี่เก้าสามเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าก็จัดยาวแบบนี้ได้เลยนะครับเก้ายืนหลักหน่วยไงใช่ไหมเก้ายืนหลักหน่วยแล้วท่านก็มาเช็คตรงอันนี้ด้วยอันนี้คือสูตรนะครับสูตรสูตรสูตรนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะไปยิงกับ แอล ดี ด้วยก็ได้เหมือนกันหรือเอา แอล ดี ไปยิงกับซิมได้เลยเหมือนกันนะซิมนี่แปดเจ็ดหกห้าอยู่แล้วนะ แอล ดี ก็เราเจอหกสอง เจออ่าอ่าหนึ่งหกสองอ่ะ แอล ดี เราเจอหกหนึ่งหกสองอ่ะหกเป็น วี อาร์ ด้วยนะก็มีแนวโน้มที่จะมาอ้าวอันนี้ก็ว่าไปตามจังหวะของนี่นะส่วนท่านใดที่จะเข้าไปติดตามทางช่อง Executive Channel หรือว่าทาง จี เอ็ม ไอ ก็สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้นะตอนนี้ก็มีให้ติดตามรับ ชมได้เช่นเดียวกันอ่ะว่ากันไปตามนี้ค่อยๆดูครับทุกอย่างแหละมันก็ขึ้นอยู่กับที่เราค่อยๆดูค่อยๆไปค่อยๆเข้าใจในเรื่องของ ดวงดาวต่างๆเราจะต้องเข้าใจเขา นะแล้วก็วิถีดวงดาวต่างๆการโคจรยังไงการเดินยังไงเราต้องเรียนรู้เข้าใจเขานี่แหละนะเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าหากว่าท่านมีแนวทางในการที่จะเดินทางหาเงินจากดวงดาวอ่ะผมว่าการเรียนรู้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญปัญญานำพาเราไปสู่ความยิ่งใหญ่รุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จมั่งคั่งและร่ำรวยไงเพราะปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของมนุษย์ปัญญานังรัตนังนะรานังปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของมนุษย์เมื่อมีปัญญาและสามารถนึกอะไรก็ได้เป็นใจอย่างไรแน่นอนอย่าลืมนะกดสิบเจ็ดวิอะไรก็ตามถ้าท่านนิ่งๆอยู่กับสิ่งที่ท่านจะต้องทำสิ่งที่จะต้องอะไรก็ภายในสิบเจ็ดวิตัดสินใจได้เลยถ้าหากว่าท่านจะเรียน แอล ดี อย่างเงี้ยท่านตัดสินใจภายในเจ็ดวิเลยเรียนได้เลยนะท่านสมัครปุ๊บเรียนได้เลยสมัครปุ๊บบอกผมแจ้งได้เลยว่างเรียนเลยว่างเรียนเลย แอล ดี นี่ว่างเรียนเลยเรียนเสร็จเอาไปใช้ได้เลยครับผมจะสอนเพิ่มเติมเข้าไปอีกในห้าชุดวิชาก็เอาไปยิงกับ แอล ดี ได้เลยทันทีนะสมัครปุ๊บเรียนเลยไม่ต้องไปสนใจใครไม่ต้องไปลังเลอะไรใจสมัครปุ๊บเรียนเลยนะอยู่ที่ว่าท่านสามารถที่จะสมัครเรียนได้เลยสิบเจ็ดวิแต่สมัครใจเรียนได้เลยนะครับนะศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์อะไรก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดขอให้ทุกท่านมีความสุขครับสดใสทุกอย่างอยู่ที่ใจใจเป็นใหญ่ใจเป็นนายใจเป็นหัวหน้าใจสำเร็จแล้วและด้วยใจนะข้างในท่านเป็นยังไงข้างนอกท่านเป็นอย่างนั้นแน่นอนนะความคิดข้างในท่านไม่ใช่ว่าเป็นแค่ความคิดธรรมดาความคิดมันเป็นพลังความคิดมันเป็นคลื่นเมื่อความคิดมันเป็นคลื่นเป็นพลังมันจะส่งกระแสไปสู่จักรวาลแล้วมันจะย้อนกลับมาอย่างไงอยากได้อย่างไรท่านต้องให้อย่างนั้นอยากได้อะไรท่านต้องคิดอย่างนั้นและความคิดนั้นจะไปสู่จักรวาลและความคิดนั้นจะกลับมาเป็นความสำเร็จของท่านอย่างแน่นอนชัดเจนมากที่สุดวันนี้ขอทุกท่านมีความสุขสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ